วันนี้นะคะจัดไปให้ฟอร์ดสี่ประตูนะลูกค้าเครื่อง สองจุดสอง นะคะ เกียร์ หก สปีดด้วยนะคะนี้สีเทาปี สิบเจ็ด นะคะ เปิดราคาขายนะลูกค้าที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์นะลูกค้า แล้วก็มีโปรช่วยผ่อนให้ สิบสอง เดือนนะคะ สิบสอง เดือนแรกผ่อนอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลังจากนั้นงวด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตลอดสัญญาเริ่มต้นฟรีดาวน์คันนี้นะคะ ลูกค้า เอ็กซ์ แอล เป็น Wildtrak ด้วยนะ นี่โลโก้นะคะ Ford Ranger Rat ไม่ใช่ Raptor นะ จะไป Raptor อย่างเดียวเลยนะคะ อ่ะ คันนี้ตาไฟสวยๆ ล้อเดิมๆ ตัวสูงลูกค้าฟังก์ชันข้างในคือครบหมดเลยนะคะ ไมล์น้อยมากด้วยนะลูกค้านะ คันนี้ไมล์สี่หมื่นนะคะ ลูกค้าออปชั่นเพียบ นี่เลยตามที่เห็นเลยนะคะ ระบบไฟฟ้าหมดความฟอร์ดอะลูกค้า หล่อแบบดุดันไม่เกรงใจใครอยู่แล้วนะคะ ไมล์สี่หมื่นเท่านั้นนะลูกค้านะใหม่ๆเลยนะคะ หลังตูดเดิมท้ายเดิมนะลูกค้านะ ดูเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ข้างหลังให้ด้วยสี่ตัว แม็ก liner ไม่มีช้ำ XLT นะคะ ลูกค้าใครสนใจเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดเอาไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ ทักมาโทรมาได้เลยค่ะ